สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนช่างอ้อม OFFICIAL ครับ พ้อกันเสาร์วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ครับพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศเมฆครึ้มฝนตกหยุด มาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับ ไปครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดตะไคร้ จุ่มเห็ดตะไคร้ดอกแรกแหกหมาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับ ไปหากันต่อครับพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดหน้างัวเป็นหมู่เลย เห็ดหน้างัวเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ๋ย เนี่ย เก็บเอาเลย ไป นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง อึ๊บ เอาหนุนดอกบาน เอ้ย บ่มีคนมาพี่น้องเอ้ย หมานละมื้อนี้ เงียบกริบ ป่าไม่มีใครมาเลยวันนี้ เพีย เป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย เพีย เอา นี่อีกดอกหนึ่ง นั่น ปั๊บ เห็ดหน้างัวพี่น้อง มา เอาต่ออีกสองจุ่มงามๆ นี่ เอา ได้แกงบ่พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไปหากันต่อครับพี่น้อง อ้าว เก็บต่อครับ เห็ดหน้างัวงามๆ เลย แป๊บ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย กลางไกลๆ กันมื้อนี้ ไป เอาต่อครับ เห็ดหน้างัวพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ อีกจุ่มหนึ่งครับนี่ งามๆ เลยพี่น้อง ไปหากันต่อ เก็บต่อครับพี่น้อง โอ้ย เขี่ยดินหัวหลุดเลย เขี่ยแห้งโพด ไป เอาพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ไข่มัน เก็บเอา เห็ดหน้างัวเป็นหมู่เลยพี่น้องเลย ต่อครับ เห็ดหน้าแหละขึ้นบ่พ้นดินครับ หนึ่งดอก งามๆ ไป เก็บต่อครับพี่น้อง เห็นเห็ดบ่ เห็ดหน้างัว บานเพอเวอร์เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้างัว ไป เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดหน้างัว จุ่มงามๆ อวบๆ ครับพี่น้อง เห็ดหน้างัวหนึ่งดอก เห็ดหน้างัว ฟ้าร้องแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกครับหนึ่งดอก เห็ดหน้าแหละ ฟ้าหึมหำมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บมาแล้ว รีบหากันพี่น้อง รีบหากันครับ ไป ต่อครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหละดอกนึง หน้าแหละ ไป ต่อเห็ดแดงอีกดอกนึงครับ ไปต่อครับ เอ้ย พี่น้อง เห็ดกองามเลยครับ ดอกงามๆเลย ไปครับพี่น้อง เห็ดปวก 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 เบ้ย มันนี่ก็มีดอกเดียวบ่ครับ งามเลย ไป โอ้ พี่น้องเบิ่งเห็ดนาแลดอกนี่ โคตรใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ป๊าดโธ่ ดอกเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลยพี่น้องเอ้ย ไป ไปหากันต่อครับ เก็บเอาพี่น้อง ดอกบานใหญ่เลย งามเลยพี่น้อง ไปหากันต่อครับ เก็บต่อครับ หนึ่งดอก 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 เก็บเอาครับพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆนะ โอ้ย ได้แกงแล้วเด้อพี่น้อง ได้แกงแล้วครับพี่น้อง ไปหากันต่อ เก็บไปต่อครับพี่น้อง เห็ดเกาะดอกใหญ่เลย บับ นี่ ไว้เกิดดอกเดียวหนึ่ง ไป เก็บต่อครับ ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเกาะดอกใหญ่ๆ นี่อีก ครับ แล้วก็มาดอกนี้ครับ ดอกใหญ่ๆเลย โอ้ ไข่ตะเลิดไข่มากพี่น้อง อย่างนี้ต้องหาดีๆ ไปหากันต่อครับ ต่อครับ อีกหนึ่งดอก งามๆ นี่ มันมานเลยพี่น้องเอ้ย ต่อครับพี่น้อง จุ่มงามๆ ไปหากันต่อครับ เก็บต่อครับ เห็ดนางัว งามๆครับพี่น้อง ได้แกงแล้วครับ เคิ่งตาแล้วครับพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ผมเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ไปหากันต่อครับ